โจนะครับ เสียงเพราะมาก ขอบพระคุณครับผม
ออกเรียกว่าคุ้มค่าน้ำเงินของท่าน
เข้ากลุ่มนะครับผมเขากลุ่มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีและสดกลุ่มปิดด้วย บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องครับผมสำหรับรับชมออนไลน์นะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่รับชมนะครับผมหน้างานด้านหน้าเวทีคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทอันนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่มาหอดจอดถึงแล้ว นะครับผมภายในงานมีเก้าอี้ด้วยจำหน่ายตัวละยี่สิบบาทนะครับผมตัวละยี่สิบบาทนะครับผมวันนี้มีเก้าอี้ด้วยนะครับเสียงเพราะมากสาวน้อยเล่นห่างกันแค่สิบกิโลค่ะโอ้แสดงว่าอยู่ไกลก่อนตอนนี้พี่น้อง อยู่ไกลกันเนาะครับเนาะ
ที่จะนำเสนอความสนุกสนานหน้าเวทีกับพี่น้อง ได้รับชมกันอย่างเต็ม
แชร์ให้แล้วค่ะขอบพระคุณมากๆครับผมเอาพี่น้องอย่าลืมเขากลุ่มด้วยครับเด้อ เข้ากลุ่มนะครับผมซื้อบัตรจองตัวกลุ่มปิดนะครับผมคืนนี้บัตรราคายี่สิบเก้าบาทนะครับผมบัตรราคารอยี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องครับผมเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะครับผมเข้ากลุ่มครับผม สาวน้อยเข้ารอแล้วค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผมใช่ค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
รับกระทงใกล้ไปครับไม่มีค่าใช้จ่ายสองท่านที่อยากจะได้
มาแล้ว สมาธิเสียงร้องไหมครับ
ทางคณะกรรมการก็จะได้ต่อ ไว้รองรับนะครับตัวละยี่สิบบาท เพิ่มราคาจากคุณของไม่ได้ต่อ ยี่สิบบาทในการที่จะ
เดี๋ยวน้ำหัวหน้าก่อนพี่น้องในยางน้ำหัวหน้าก่อนพี่น้อง
เอาสภาพได้เลยครับ ได้ครับ
ครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ รอในกลุ่มจะโมงเบอร์สามทุ่มครับผมสามทุ่มนะครับผม เจอกันในกลุ่มนะครับผม ขอรอในกลุ่มแล้วจ้า เจอกันในกลุ่มนะคะ